เมื่อศาลเข้ามาประจำหน้าบัลลังก์แล้วขอให้ทุกท่านอยู่ในความสงบ นั่งในท่าสำรวม ห้ามไขว้ขากอดอกและปิดเครื่องมือสื่อสารทุกชนิด ห้ามนำอาวุธทุกชนิดเข้ามายังศาล ถ้าเช่นนั้นแล้วขอให้ทุกท่านยืนขึ้นเพื่อทำความเคารพศาล
นั่งลงได้ เมื่อทุกคนนั่งลงแล้ว ฝ่ายโจทก์มาครบแล้วหรือยังครับ
มาครบค่ะ
แล้วฝ่ายจำเลยล่ะ มาครบแล้วหรือยังครับ
มาครบครับ
เมื่อทุกคนมาครบแล้วจำเลย ฟังคำฟ้อง คดีนี้เป็นคดีดำที่ 285ทับ2564 จำเลยครับ
ครับ
ให้การปฏิเสธอยู่หรือไม่
ครับ
เบิกตัวพยานตามบัญชีระบุพยาน
สวัสดีครับพยาน
สวัสดีครับ
ไม่ทราบว่าพยานมีชื่อว่าอะไรครับ
นายอัยเรศชมัญญาครับผม
เกี่ยวข้องกับผู้ตายอย่างไรครับ
โอ้ผมเป็นเพื่อนบ้านเขาครับ
พยานนับถือศาสนาอะไรครับ
ศาสนาพุทธครับ
งั้นเชิญพยานสาบานตนได้ครับ
ข้าพเจ้า นายอัยเรศชมัญญาขอให้สัตย์สาบานว่าข้าพเจ้าจะให้การด้วยความสัตย์จริง หากข้าพเจ้าให้การเท็จ ขอให้ข้าพเจ้าได้พบกับภัยพิบัติในชีวิต แต่หากข้าพเจ้าให้การที่เป็นความจริง ขอให้ข้าพเจ้าได้พบแต่ความเจริญรุ่งเรืองครับ
ขอเชิญอัยการฝ่ายโจทก์ถามซัก
เป็นศาลที่เคารพ
วันนั้นพยานได้เห็นเหตุการณ์จริงหรือไม่ ถ้าเห็นขอให้อธิบายอย่างละเอียดต่อหน้าศาลให้รับทราบกันด้วยครับ
ครับผมกับผมเนี่ยได้เห็นจริง ๆ ครับเหตุการณ์ ซึ่งขณะเกิดเหตุนั้นเป็นเวลาเที่ยงคืนนะครับ ผมเนี่ยอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ 500 เมตร เห็นนายดอมเนี่ยใส่เสื้อสีอะไรแน่ๆครับ
แล้วมันไม่จริงว่ามันไม่ใช่ครับ
กรุณาอยู่ในความสงบด้วยครับจำเลย
ต่อเลยนะครับ นั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์กับชายคนหนึ่งน่าจะเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดกันนะครับ จากนั้นเนี่ยนายดอมก็ได้ใช้ปืน ยิงนายเดด้าซึ่งเป็นผู้ตายนะครับ ล้มลงไปกับที่เลยครับ แล้วก็ได้ซิ่งมอเตอร์ไซค์คันดังกล่าวหนีออกไปจากจุดเกิดเหตุครับ ไปทางทิศตะวันออกครับผม
ครับแล้วพยานมั่นใจแล้วใช่ไหมครับว่าคนคนนั้นเป็นนายดอน
มั่นใจมากครับ ชัดระดับ 4K ผมสามารถยืนยันตีลังกายันได้เลยครับว่าเป็นนายดอมจริงๆ
คุณอย่ามาพูดมั่วๆนะ คุณพยาน
กรุณาอยู่ในความสงบด้วยครับ ท่านอัยการถามต่อครับ
ฝั่งของอัยการหมดคำถามแล้วครับ
ขอเชิญทนายฝ่ายจำเลยถามค้านครับ
พยานครับ
ครับผม
ในคืนนั้นเนี่ย พยานเห็นชัดเจนแค่ไหนครับผม
ถึงแม้ว่าคืนนั้นนะครับ มันจะเป็นคืนเดือนมืดแต่ผมเนี่ยก็สามารถมองเห็นจำเลยหรือว่านายดอมเนี่ยได้อย่างชัดเจนแจ่มแจ้งครับ
อ๋อแล้วเสียงปืนที่ได้ยินแล้วครับผม
โอ้โห ดังขึ้นมากกว่าหนึ่งนัดเลยครับ
หากเป็นเช่นนั้นเนี่ย สายตาคุณจะดีมากเลยนะครับ
แน่นอนครับผม
เหมือนสัตว์บางชนิด ซึ่งการกระทำของคุณเนี่ย ในยามพิการนะครับ ซึ่งแสงเนี่ย มันไม่มีอยู่แล้ว ดวงจันทร์ถึงแม้มันจะมีแสง มันก็มีเพียงนิดเดียว คุณทำยังไงครับ ถึงเห็นถึงระยะ 500 เมตรแบบนั้นได้
คุณก็ดูถูกผมเกินไปคุณทนายรู้หรือเปล่าว่าผมมีของดี
ของดีอะไรครับ
ก็ในคืนนั้นนะผมใส่เสื้อตัวนี้ยังไงล่ะนั่นก็คือเสื้อของคณะนิติศาสตร์ ซึ่งจัดทำโดยสโมสรคณะนิติศาสตร์ของเรานะครับทำมาจากเนื้อผ้าชั้นดี เรียบอ่อนโยนต่อผิว ใส่ง่ายระบายอากาศดี ไม่ทิ้งข้าวบนเสื้อด้วย อีกทั้งนะครับโอ้โหจับเลยครับ
ขอผมจับดูหน่อยครับ โอ้นิ่มจริงๆด้วยครับ
อีกทั้งเนี่ยผมก็ยังมีนี่
อะไรครับ
ของดีของคณะเรา นี่ครับ ตุ้งติ้งสำหรับติดเสื้อของนิสิตหญิง และนี่คาดใช้สำหรับนิสิตชายทำมาจากสแตนเลสเนื้ออย่างดี เคลือบสารป้องกันสนิมส่องประกายแวววับระยิบระยับ ครับผมลองส่องดูสิ
อ๋อ
เฮ้ย
แสบตา
แหม พวกคุณจะมาขายของหรือมาสืบคดีกันครับ พอแค่นี้สืบพยานต่อ
พยานครับ ในตอนกลางคืน มันเป็นคำคราที่สามัญชนนั้น ต้องเข้านอนนะครับผม แล้วคุณออกไปทำอะไรครับ
โอ้คุณทนาย ผมเนี่ยก็เป็นสามัญชนคนธรรมดาที่คุณกล่าวมานะครับ แต่มันก็มีบางครั้งที่คนเราจะเจ็บป่วยกันบ้าง คืนนั้นแม่ผมป่วย ผมก็เลยเอาแกไปส่งไว้โรงพยาบาลแล้วผมก็เพิ่งกลับครับ
แหมหอมฉุย คุณนี่มีประวัติเยอะนะครับ เท่าที่ผมซักประวัติมาเนี่ย คุณเป็นคนที่ติดสุรา เสเพตลอดเวลา
ขอค้านค่ะคำถามไม่ได้อยู่ในประเด็น
ผมขอค้านครับ ยังไงมันก็ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างแน่นอน
แต่ว่าคุณทนายฝั่งจำเลยไม่ได้มีหลักฐานแล้วก็กล่าวหา ของฝ่ายโจทก์แบบลอยๆนะครับ
ผมคิดว่าความรุนครับกราบขออภัยครับ คุณตอบผมมาสิ
คุณทนายคุณมีสิทธิ์อะไรอะไปสืบข้อมูลของผม คุณได้ขออนุญาตผมหรือยังและอีกอย่างที่คุณสืบมาเนี่ย คุณได้สืบจริงๆหรือเปล่า หรือว่าคุณน่ะ make sense ขึ้นมาเองมโนขึ้นมาล้วนๆถ้าคุณได้สืบจริงนะ คุณต้องรู้สิว่าผมเนี่ยเลิกเหล้ามาแล้วห้าปีแต่ผมเนี่ยก็ขอยืนยัน นอนยันตีลังกายันได้เลยว่า ในคืนนั้นผมเนี่ยมีสติครบถ้วนดีสมบูรณ์ถ้าไม่เชื่อแล้วก็ก็จ้องตามสิ
君の虜になってしまえばきっと。
คุณจะมาจ้องตากันทำอะไรอยู่ที่นี่ ที่นี่ศาล
ต่อไปครับศาลที่เคารพหมดคำถามครับผมศาลที่เคารพครับกระผมขอเบิกพยานฝ่ายจำเลยครับผม
เบิกตัวพยานตามบัญชีระบุพยาน
สวัสดีครับพยาน
สวัสดีค่ะ
ไม่ทราบว่าคุณพยานมีชื่อว่าอะไรครับ
ข้าพเจ้านางสาวเฮอร์ไมโอนี่ค่ะ
ภูมิลำเนาอยู่ที่ไหนครับ
ลอนดอนค่ะ
ไม่ทราบว่าพยานนี้เป็นอะไรเกี่ยวข้องกับจำเลยครับ
ดิฉันเป็นภรรยาเขาค่ะ
แล้วคุณนับถือศาสนาอะไรครับ
ดิฉันนับถือศาสนาของกินค่ะ
งั้นพยานสาบานตนได้ครับ
ข้าพเจ้านางสาวเฮอร์ไมโอนี่ค่ะ ขอให้สัตย์สาบานว่า ด้วยบารมีของเจ้าแม่หมูยอ และเจ้าพ่อหมูกระทะ ข้าพเจ้าจะให้สัตย์ความจริง การที่ข้าพเจ้าให้สัตย์ความเท็จนั้น ก็ขอให้วัวของข้าพเจ้าตายทั้งคอกหากข้าพเจ้าให้การที่เป็นจริง ขอให้วัวของข้าพเจ้าขายได้กิโลกรัมละแสนค่ะ
ขอเชิญทนายฝ่ายจำเลยซักถามพยานครับ
ด้วยศาลที่เคารพพยานครับ ในคืนนั้นเนี่ยนายดอมได้ไปนอนเฝ้าวัว และพื้นที่นาของตนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ จริงแน่นอนค่ะ ดิฉันจะโกหกไปทำไมคะเขาอยู่ในสายตาของดิฉันตลอดเลย
หมดคำถามครับ
ขอเชิญอัยการฝ่ายโจทก์ซักถามพยานครับ
ศาลที่เคารพ คุณแน่ใจหรือไม่ว่าสามีคุณไม่ได้ผิดใจกับนายเรดาร์ซึ่งเป็นผู้ตายในคดีนี้ค่ะ
แน่ใจค่ะ สามีฉันน่ะเป็นคนดีมากเลยค่ะ คุณจะมาพูดอย่างนี้ไม่ได้นะคะ สามีฉันน่ะไม่เคยมีเรื่องผิดใจกับใครมาเลย คุณจะมากล่าวหากันไม่ได้ฝั่งพยานคุณก็มั่ว แล้วสิ่งที่เขาบอกมาว่าเขาเห็นน่ะ มันไม่จริงเลยนะคะ ในคืนเดือนมืดนั้นน่ะ ระยะทางตั้งห้าร้อยเมตร เขาอาจจะเห็นผิดก็ได้
พยานใจเย็นก่อนนะคะ ดิฉันแค่ถามว่า สามีของคุณกับนายเรดาร์ได้ผิดใจกันไหมอย่าหลงประเด็นนะคะ ข คำถามค่ะ
อัยการฝ่ายโจทก์มีอะไรจะถามอีกหรือไม่ครับ
ไม่ค่ะ
ทนายฝ่ายจำเลยมีอะไรจะถามอีกไหมครับ
ไม่มีครับ
เช่นนั้นศาลขอนัดคำฟังคำพิพากษาในวันอาทิตย์ที่ 27 มิถุนายน 2564 จบการพิจารณาคดี